สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนักข่าวอินดี้ หนุ่มกรรชัยหลอกถามกระติก สงสัยแก้เวลาถ่ายพระรามแปด ตอบแบบไม่รู้ โดนอัดเสียง หนุ่มกรรชัยโทรหลอกถามกระติก เรื่องไฟสะพานพระรามแปด สงสัยสะพานปิดไฟทุกวันสามทุ่ม แต่กระติกและแตงโมถ่ายรูปเกือบสี่ทุ่ม แก้ไขเวลาหรือไม่ เจ้าตัวตอบแล้วว่าไม่ได้แก้ ก่อนรู้ทีหลังโดนบันทึกเสียง พร้อมพาไปดูทำไมรูปถ่ายได้แสงแบบนั้น หลังจากที่กระติกอัศรินและเพื่อนทั้งสามคนเปิดภาพในโทรศัพท์มือถือ พร้อมแจงไทม์ไลน์ละเอียด ในคืนวันเกิดเหตุที่นางสาวแตงโมนิดาพลัดตกเรือเสียชีวิต ผ่านรายการโหนกระแส ซึ่งมีภาพหนึ่งก่อนที่แตงโมตกเรือ เป็นภาพเห็นวิวด้านหลังเป็นสะพานพระรามแปด เวลาปรากฏในภาพเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีกลายเป็นประเด็นให้สงสัยว่าในภาพไฟสลิงสะพานพระรามแปดยังคงสว่างไสว ทั้งที่เวลาปิดไฟสะพานเป็นเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ล่าสุดหนุ่มกรรชัยเผยคลิปตัวเองสอบถามกระติกถึงประเด็นดังกล่าว ในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ โดยกระติกได้บอกว่าเพื่อนถามเจ้าหน้าที่โยธาหรืออะไรก็ไม่รู้ เขาบอกว่าทดสอบติดไฟ แล้วก็เปิดไว้ทั้งคืน ปิดไฟตอนเช้า หนูไม่ได้แก้หนูแก้ไม่เป็น ถ้าแก้พวกนี้เป็น หนูคงปิด account ตัวเองเป็น private ไปนานแล้ว ถามว่าวันนั้นเห็นไฟสลิงติดไหม กระติกไม่ได้มองเลย เห็นว่าเป็นเหลืองๆสวยๆ แต่ไฟข้างบนติด ไฟโคมข้างบนติด ไม่รู้ปกติติดไหม ใช้ night mode ถ่าย iPhone มัน auto เลย ยืนยันว่าไม่ได้มีการแก้ไข แก้ทำไม แก้เพื่ออะไร ระหว่างนั้นได้ยินเสียงลูกสาวบอกว่า หนูอยากกินเบอร์เกอร์คิงกระติกบอกกับลูกสาวว่าเดี๋ยวสั่งให้นะลูก ทั้งนี้หนุ่มกรรชัยอธิบายต่อว่า รูปถ่าย night mode iPhone สลิงไฟปิดจริงๆ แต่มีแค่ข้างล่างที่มีไฟส่องขึ้นไป ด้วยความเป็นธรรมลองไปถ่ายกันดู เรื่องนี้พิสูจน์กันได้ แล้วเมื่อกี้ได้ยินเสียงลูกกระติกไม่ได้ไปโรงเรียน ไปเรียนไม่ได้ บอกว่าเมื่อวานแย่กว่านี้ โทรไปกระติกก็ร้อง ร้องไห้มากๆ ลูกบอกว่าแม่อย่าร้อง อยากให้แยกประเด็นของเด็กกับแม่ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์คมชัดลึก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และถ้าหากใครมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ